เพื่อนๆครับวันนี้ผมมาหาพี่ใหญ่เรา นี่แหละคน ต้นฉบับของรถบรรทุก ที่ขับล่องสมัยตั้งแต่อำเภอเวียงป่าเป้าใหม่ๆครับมีคนเดียวเนี่ยแล้วก็สองคนด้วยกับผมที่ขับรถล่องนะล่อง เป็นชุดแรกเลยของอำเภอเวียงป่าเป้าครับล่องจาก เชียงรายล่องจากอำเภอเวียงป่าเป้าเข้ากรุงเทพตอนสมัยนั้นขับรถน้ำมันไปไหน
เออ
ไปชลบุรีเนาะบ่บ่น้ำมันพุ่นเนาะ
แปด เออ
นี่แหละครับมือ รุ่นแรกๆเลยครับที่ที่ที่ขับรถบรรทุก เนี่ยสร้างผลงานมาให้ น้องๆลูกๆหลานๆได้ เป็นเยี่ยงอย่างผู้บุกเบิกรถบรรทุกสมัยก่อนนะสมัยที่อยู่เวียงเป้านะครับใหม่ๆเลยครับ มีรถบรรทุก อันนี้อันนี้รถพ่วงรถบรรทุกน้ำมันผมนี่รถผัก <laughs> รถผักรถเกลือสมัยก่อนสมัยแรกๆเลยครับปีใดแล้วมาครับปีใด
ปีสี่ห้า
สี่สี่สี่ห้าเนาะเฮ้ยใช่ไหม
หนึ่งเก้า ปีเก้าสิบเก้า
ลุงสวนมาขับรถไหนนะ พูดเนาะเมื่อก่อนผมนะ
คนก่อนกัน
หนึ่งคือเก้า
โอ้เป็นหนึ่งเก้าเป็นสองศูนย์มันนะที่เวียงเป้าเนี่ยสมัยก่อนเนาะ อืมเดี๋ยวผมนี่มาขับนี่ปีไล่ไล่มา
โลได้สองเก้า
เมื่อสองเก้าครับไอ้พุ่น
แปดอุดรนะ
ไปตั้งแต่แรกๆเขารถพักรถขิงรถอย่างนั้นรถน้ำมันนี่ก็สมัยก่อนจำได้อยู่ก็ อืมธรรมดาเนาะแก่มาแล้วก็เรียนล้างเนาะ นะนะนะเอานกไอ้ขับรถไอ้พี่น้องเราก็คงเป็นเยี่ยงอย่างนะครับ นี่คือปรมาจารย์ขับรถบรรทุก มืออาชีพโดยแท้จริงครับขับตามกฎจราจรไม่มีเอ่อไม่มี ปัญหาในเรื่องการขับรถไม่มีปัญหาเรื่องการขนส่งเลยครับเอ่อตรง ตรงต่อเวลา ตรงต่อเวลาแล้วก็ซื่อสัตย์ต่ออาชีพที่เราเคยทำมาเนาะ โอเคครับ สวัสดีครับ